สวัสดีครับ ผมพบกับผม Petch Story เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้เป็น Petch Story EP พิเศษนิดนึงครับ แล้วก็ อาจจะเป็น ใน EP นี้ก็อาจจะเป็น EP ที่ ทำเรื่อยๆ ถ้าผมมีโมเมนต์พิเศษหรือว่ามีอะไรพิเศษพิเศษพิเศษมาเล่าให้ทุกๆคนฟัง ผมขอตั้งชื่อว่า Petch Story Diary กันเนาะ ก็คือ ที่ตั้งชื่อนี้เพราะว่า จะเหมาะกับสำหรับช่วงเวลาพิเศษที่อยากจะบอกต่อกับทุกๆคนจริงๆ และก็ EP นี้ เป็น EP แรก ก็พิเศษจริงๆ ก็คือ พี่เนื่องจากว่า วันนี้เป็นวันที่ น่าจะเป็นวันที่ 28 ที่ผมถ่ายอยู่เนี่ย 28 กรกฎาคม แต่ที่ผมจะเล่าเนี่ยก็คือของวันที่ 27 กรกฎาคม เป็นงานอีเวนต์ของวง BNK48 ได้ไปออกรายการของทาง EFM เนาะ ชื่อรายการว่า EFMfandom Live ก็จะมีน้องๆ BNK ที่ไปกันอยู่ใน setlist นั้นก็จะมี โยเกิร์ต แจนรี่ พี่เชอร์ จีจี้ ป๊อปเปอร์ แล้วก็โมเน่ ใน line up นี้ก็คือถ้าใครได้ติดตามผมก็จะรู้นะว่าโมเน่คือคามิของผมอยู่แล้ว นั่นเอง และก็คือ ผมก็ได้เดินทางไปงานเนาะแล้วก็ นั่งรถไฟแล้วก็ต่อ MRT ไปลงเพชรบุรี ตอนแรกก็งงๆเหมือนกัน <laughs> ยอมแล้วก็ยอมรับเลยนะ ผมงงๆมากเพราะว่าด้วยความที่ว่าเราไม่เคยไปเลย เราไม่เคยไปเลย อาศัยแปลว่าน้องๆในกลุ่ม น้องๆในกลุ่มแนะนำให้ไป ก็นั่นแหละ ก็คืออ่ะผมเข้าเลยแล้วกันเนาะ ก็คือ พอผมได้ไปถึงที่ ก็คือ ที่น้องได้ไปออกรายการก็คือ เป็นตึก GMM แกรมมี่ เนาะก็ นั่นแหละก็เดี๋ยวผมจะ insert รูปให้ดู ว่ายังไง แล้วก็ คือได้ไปเจอกับ แก๊งเอเวอร์กาวแต่ว่าไม่เชิงกับแก๊งเอเวอร์กาวหรอกครับก็ได้เจอกับน้องช่องแกม น้องไบรท์ ก็คือคนรู้จักกันในกลุ่มของเอเวอร์กาวอยู่แล้วก็ได้ไปเจอกับน้องๆแล้วก็ มีกิจกรรมนิดๆหน่อยๆร่วมกันแต่ก็ไม่ได้ถ่ายอะไรมากมายก็เน้นแบบว่าพูดคุยกันเพราะว่าสารทุกข์สุขดิบเนาะอะไร เล่นมุกตามภาษาไปเรื่อยๆเรื่อยเปื่อย <laughs> นิดนึงอ่ะ มาถึงช่วงเวลาที่ ได้แบบว่า เรียกว่าเป็นโมเมนต์พิเศษละกันเนาะ ช่วงเวลานั้นคือเป็นช่วงเวลา เข้ารายการของ FM ละ ก็คือผมกับแกรมแล้วก็เจ้าไบร์ท ก็ได้ นั่งอยู่ตรงโซนของหน้าตึก แกรมมี่ แล้วก็ เล่นกิจกรรมกับของ EFM ก็คือ การที่ โทรไปเนาะโทรไปเราก็ไม่ได้คิดหรอก เอาจริงไม่ได้คิดไม่ได้คาดหวังเลยว่า ว่าจะติดหรือไม่ติดอะไรอย่างเงี้ย ก็คืออย่างแกมก็คือ จะกดของจะกดอีกฝั่งนึงส่วนพี่ก็กดอีกเครื่องนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็ผัดกันกดไปกดมาร่วมสักประมาณ80กว่าสายนะเกือบ100อ่ะเกือบ100สายได้คือแบบกดกดแล้วก็วางกดแล้วก็วางกดแล้วก็วางจน น้องแกมน่าจะกดได้ก่อน กดติดได้ก่อนแต่เนื่องจากว่า ตอนต้นรายการน้องแกมได้เป็นเหมือนเป็นตัวแทนของแอดมินบ้านจันรีไปแล้วเนาะเขาก็เลย มองถึงสิทธินั้น เพื่อจะแบ่งให้สิทธิ์คนอื่นบ้างอะไรเงี้ย ก็ เข้าใจ แต่ก็ มาลุ้นพี่ก็มาลุ้นลอง ยิงไปเรื่อยๆยิงไปในรายการเรื่อยๆจน น้องแกมก็เลย แนะนำว่าเอ๊ะเดี๋ยวผม กดให้ไหมอ่ะ ก็ไม่คิดว่า จะเป็น ครั้งที่สองที่กดติดแล้วแบบ ตกใจมากคือแบบ อะไรเนี่ยเฮ้ย พอกดติดปุ๊บอ่ะ คือเหมือนว่าเสียงของอาจจะเป็นเพราะว่า อาจจะเป็นเพราะว่าน้องลั่นไปหรือเปล่าก็เลยลั่นไปหรือว่า หรือว่าเสียงคล้ายผมก็ไม่รู้นะ พอผมรับสายจาก PR อะไรเงี้ยไม่ใช่น้องคนเมื่อกี้เปล่าคะไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับแหมก็มีแบบแซวนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถามชื่อเล่นอายุอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปก็ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยก็ เอาจริงๆผมไม่ได้คาดหวังเลยนะไม่ได้คาดหวังเลยเพราะว่าผมเคยตอน EP ของจี้กับวีเคยลงทะเบียนแล้วแต่ว่าไม่ได้ขึ้นไปคุยหน้าใหม่ แล้วก็ รู้สึกว่าอาจจะไม่ได้หรอก ก็คงไม่ได้หรอก แค่ลงทะเบียนได้ร่วมกิจกรรมก็โอเคใจโอเคแล้ว จนสักพักหนึ่ง มีโทรศัพท์โทรมาตืดตืด เฮ้ยจริงดิ จริงดิคือมาใช่หรออะไรอย่างเงี้ยผมรีบวิ่งลงไปเลย รีบวิ่งจากไอ้ตรงบันไดหน้าตึกอะวิ่งเลย วิ่งพยายามจะหาสัญญาณ โอเคครับโอเคครับผมพร้อมครับผมพร้อมครับแล้วก็ หลังจากนั้นผม อาศัยแบบว่า ลงไปข้างล่างล่างสุดเลย ล่างสุดของตึก แกรมมี่มันจะมีร้านสะดวกซื้ออะไรอย่างเงี้ยอยู่ข้างล่างร้านอาหารก็ว่ากันไปก็เราไปอยู่ตรงจุดนั้นเพื่อจะได้พูดคุยในรายการเนาะก็นั่นแหละก็เป็น ต้นเหตุที่ทำให้เป็นเรียกว่าเป็นสิ่งหนึ่งเป็นต้องขอบคุณอ่ะต้องขอบคุณช่องแกมด้วยที่ทำให้ผมได้ มีโอกาสได้คุยกับน้องโมเน่ด้วยโอ้โหน้องแบบดวงดีมากเลยแต้มบุญมา เราก็ ดีใจแบบว่า ตอนนั้นก็คือ มีรู้สึกว่าตื่นเต้นนะ เอาจริงๆผมยังรู้สึกว่าเอ๊ะ พูดตะกุกตะกักหรือเปล่าว่าวกไปวนมาอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าอาจจะไม่ แบบว่าพูดแบบลนอะคิดว่าพูดแบบลนอะแต่ว่าด้วยความที่ว่ายอมรับว่าตื่นเต้นนะในตอนที่ผม ช่วงแรกๆที่คุยแต่ว่าคือแบบ พยายาม เรียกว่าพยายาม พูดในสิ่งที่เรา รู้สึกกับน้องเขาจริงๆ ก็เลย มันจะเป็นช่วงที่แบบว่า ช่วงที่พี่บอกว่ารู้สึกว่าท้อรู้สึกว่าเหนื่อยมากแต่ว่าก็ยังมีโมเน่เป็นกำลังใจให้อยู่อันนั้นคือแบบว่าหลังจากนั้นคือมันเป็นความรู้สึกที่แท้จริงแต่เอาจริงๆนะทุกคนอันนั้นมันแค่ส่วนหนึ่ง คือพี่ก็ยัง ไม่ได้พูดถึงกับหมดนะ พี่จะขอ เล่าแบบว่าพอประมาณละกันเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปก็คือ ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เคยโอชิเจ้าโมเน่มาก่อนแล้ว ตั้งแต่ตอนแรกเลย ก็คือตอนแรกที่น้องเข้ามาเลย และด้วยความที่ว่าตอนนั้นคือแบบมันมี สถานการณ์โควิดด้วยอะไรด้วยทำให้น้องไม่ได้ออกงานไม่ได้ออกซิงเกิลสักทีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้ยังไม่เห็นศักยภาพน้องอย่างเต็มที่ไง ผมก็เลยได้แค่ตามห่างๆแชร์รูปแชร์อะไรก็โอชิน้องมาตลอด จน เมื่อ ปลายปีที่แล้วก็คือ ตัดสินใจ เด็ดขาดจริงๆว่าผมต้องเลือกคนนี้มาเป็นคามิแล้ว ก็เลยตัดสินใจว่าเลือกน้องโมเน่มาเป็นคามิก็คือ ยอมรับเลยนะตั้งแต่ที่ผม ติดตามน้องโมเน่แล้วก็ให้น้องมาเป็นคามิตั้งแต่แรกเริ่มมาคือรู้สึกมันเหมือนได้อะไรพิเศษพิเศษมาเยอะเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการไปงานอีเวนต์ต่างๆอย่างเช่นโรดโชว์เอยที่ผมไปมาก็มี โรดโชว์พระราม 9ซิงอิวาเกะโรดโชว์ สัญญานะที่ผ่านมาก็เป็น MBK เนาะ ก็ได้ไปหาน้องแล้วก็ล่าสุดก็คือมาเจอน้องที่ตึกแกรมมี่ นั่นเอง ก็คือได้ทั้งรับได้ทั้งส่งแล้วก็ คือแบบ ทุกคนคิดดูสิมันเป็นอะไรที่แบบ คุ้มเกินคุ้มอ่ะคือผมยอมลงทุนนั่งจากอยุธยา เพื่อที่จะมาหาน้องที่กรุงเทพอ่ะ คุณคิดดู คือแบบ มันเป็นอะไรที่แบบว่า เกินคาด แล้วก็ ไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่าจะ ได้คุยอ่ะคือแบบ คุยกับน้องผ่านโทรศัพท์เลยอ่ะเหมือนกับว่าเรา คุย ผ่านมือถือกับน้องอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ มันรู้สึกแบบใจฟูมากอ่ะทุกคนแล้วแบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ย แบบ ดีเกินคาดมันแบบอธิบาย เป็นคำพูดได้ไม่หมดอ่ะ คือแบบถ้าใครได้ มีความรู้สึกแบบพี่ก็คือจะเข้าใจเลยว่ามันเป็นไงก็คือ พอพี่ได้คุยกับน้อง ผ่านรายการเสร็จ วิ่งออกมาจากไอ้ตรงข้างล่าง วิ่งไปกอด เจ้าแคม <laughs> มันก็ดูแปลกๆนะเพราะว่าเรา แต่ก็คือมันเป็นความรู้สึกที่แบบว่า ขอบคุณน่ะ อยากขอบคุณน้อง แกมันก็เหมือนน้องชายผมอะน้องชายผมคนนึงเหมือนน้องชายผมคนนึงเหมือน น้อง เด็กคนนึงอะไรอย่างเงี้ยที่เราเห็นว่า เด็กคนเนี้ยน่าจะ ฝากให้ต่อได้ ฝากให้ต่อกับวงการนี้ต่อไปได้อะไรอย่างเงี้ยก็ คือแบบขอบคุณ น้องมากๆเลยที่ เหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเรียกว่าเป็นความฝันอย่างหนึ่งที่ทำให้เรา ได้คุยกับน้องผ่านหน้าไมค์ สักครั้ง ไม่ว่าจะเป็นน้องโมเน่หรือว่าจะเป็นน้องๆทุกๆคนเอาจริง ผมก็อยากจะพูดกับน้องทุกๆคนด้วยนะแต่ว่าหลักๆเราก็เลยเน้นแต่โมเน่อย่างเดียวเราก็ไม่ได้ พูดถึงน้องๆทุกๆคนเนาะแต่ขอพูดในคลิปนี้แล้วกันเนาะว่าเราก็ ทุกๆคนก็คือโอชิของเราทุกคนแหละ ยกเว้นน้องป๊อปเปอร์นะป๊อปเปอร์คือไม่ได้โอชิแต่ว่าก็คือสนับสนุนน้อง ติดตามน้องปกติอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ไม่ว่าจะเป็นพี่เชอร์แจนดี้เอยโยเกิร์ตเอยจีจี้เอยคือ ทุกๆคนมีส่วนสำคัญที่ทำให้พี่ได้มาถึงจุดๆนี้เหมือนกัน ก็ขอบคุณผ่านคลิปนี้ด้วย แล้วคือ มันเกินคำบรรยายพอได้กอด กับ เจ้าแกมแล้วก็ แบบมันกั้นน้ำตาไม่อยู่อยู่ดีก็น้ำตาไหลไอเราก็ไม่ได้ถึงกับร้องนะแค่น้ำตาไหลก็แบบมัน complete อ่ะ มันเกินความคาดหมายมากๆไบร์ทมันก็มาตบไหล่ พี่ก็ เฮ้ยพี่ผมเข้าใจ เลยแบบ ก็เป็นอย่างนั้นอยู่สักพักหนึ่ง แล้วก็นั่ง แบบ ลอยอ่ะนั่งแบบลอยก็แบบ เฮ้ย ถามตัวเองอย่างเงี้ยว่าเฮ้ย เราฝันเปล่าวะ เราฝันป่ะเนี่ย ได้คุยกับน้องหน้าไมค์คือแบบเราก็พูดอย่างเงี้ยเฮ้ย แบบ พูดไปพูดมาก็แบบวกไปวนมาก็แบบน้ำตาเราก็จะไหลตลอดเวลาแต่ เอาจริงๆนะมันก็คือความรู้สึกของผมจริงๆแหละ ก็นั่นแหละ ก็คือเรื่องที่ผมจะมาเล่าแล้วก็เป็นเรื่องสุดแสนพิเศษเป็นไดอารี่เล่มหนึ่ง ที่อยากจะมาเล่าให้ทุกๆคนฟัง ฟังมันอาจจะดูวกๆไปวนมาแต่มันก็คือความรู้สึกจริงๆแหละ ด้วยความที่ว่าเราก็ตามน้องมาสักพักแล้วเพียงแต่ว่าเราเพิ่งมาทำโปรเจกต์ให้น้องแค่นั้นเองมาทำโปรเจกต์ให้น้อง แล้วเผลอหลุดโปรเจกต์ไปให้ ทางนู้นรู้คือแบบ รู้หมดรู้กันหมดเลยคือแบบพอปุ๊บจบรายการปุ๊บ จบหน้าไมค์ปุ๊บคือแบบมีแต่แชทเด้งมาปั๊บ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 เฮ้ยเฮ้ยใช่พี่ใช่พี่วะเนี่ยใช่พี่วะเนี่ยอ้าว ส่วนหนึ่งผมว่าน่าจะแบบว่าเราหลุดโปรเจกต์ไป <laughs> แต่ก็ ตั้งใจที่แบบว่าอยากจะ ให้ทุกๆคนรู้ว่า ผมว่า ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งทำให้น้องได้มาถึงตอนนี้เนาะ ถึงแม้ว่าอาจจะเป็นแค่บันได เหมือนว่า ช่วงแรกดีกว่า ช่วงแรกของบันไดดีกว่า ต้องมอง step by step กันไปสำหรับน้องโมเน่ก็คือ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะฝาก ในคลิปนี้เราก็อยากจะฝาก โมเน่เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนด้วยนะครับเพราะว่าเด็กคนนี้มีอะไรมากกว่าที่คุณคิด ไม่งั้นผมก็คงไม่มี โมเน่ story คงไม่มีโมเน่ special EP ที่ทำ Birthday Project ให้กับน้อง นั่นแหละ คือ มันความรู้สึกมัน คือ ก็ นั่นแหละก็ ขอบคุณครับก็ สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะก็เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ใน คลิปต่อไป แล้วกันสำหรับวันนี้ ก่อนที่จะจบไปก็เดี๋ยวจะมี end credit ช่วงท้ายก็คือเป็นคลิป ช่วงที่ผมได้คุยกับน้องโมเน่เนาะ เป็นส่งท้ายให้ไป ฝากด้วยกันนะครับฝากน้องโมเน่ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ บาย
มาสายต่อไปค่ะ วันนี้คุณเพชรสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณเพชรนี่เป็นเมนโมเน่เนาะ
เออ อืม
ใช่ครับผม
ครับผม
อ่ะ ทักทายหน่อยเร็วโมเน่
โอ้
สวัสดีครับโมเน่ไม่อยู่ครับผม
เอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เขามีลูกเล่นนะ
สวัสดีครับน้องโมเน่
สวัสดีค่ะน้องเพชร
แหม หนูนี่
เออแหม ยังไงอะ
มีอะไรอยากจะบอกหนูไหมคะ
โอ้โหก็คิดถึงนะครับคิดถึงหนูแล้วก็พี่ก็ทำโปรเจกต์ให้หนูตลอดเลยแล้วก็
อ๋อ
โมเน่ story ที่ทำโปรเจกต์ให้หนูตลอดเลยแล้วก็เวลาเวลาที่แบบว่า พี่แบบว่าท้อหรือว่าเออ หมดไฟอ่ะหมดไฟในการทำงานอ่ะพี่จะนึกถึงหนูเสมอเลย
โอ้
หนูเหมือนแบบว่าเป็นพลังงานเป็นเหมือนพลังพิเศษอ่ะที่แบบว่า
อืม
อุ้ย
เติมพลังให้พี่แบบว่าสู้งานตลอดคือแบบพี่ในที่ทำงานอ่ะพี่จะแบบว่าเจอแบบว่า เรื่องแบบว่า หลากหลายมากมากเลยอ่ะคือแบบ
ค่ะ
อืม
มันกดดันมันบีบและด้วยความที่ว่าพี่ก็อายุเลข3แล้ว มันก็เลยมีภาวะที่แบบว่ากดดันมากยิ่งขึ้นมันก็เลยทำให้พี่แบบว่ารู้สึกแบบท้อแ
อืม อ่า
อืม
ต่ว่าเมื่อที่พี่ได้เจอโมเน่แล้วก็ได้ไปเข้าไปคุยกับน้องใน
อืม
งานจับมือบ้างหรือว่าตามรถโชว์ก็คือแบบมันเหมือนได้เติมพลัง ผมรู้สึกว่าเหมือนได้เติมพลังในทุกๆครั้งที่ไปเจอน้อง
อืม
ว่าเอ๊ะ เอาวะ ขนาดน้องยังทำได้เราก็
อืม
ทำได้สิสู้
น่ารัก
อืม
สู้อะไรอย่างเงี้ย
จัง อ่า
ค่ะก็อยากบอกนะคะว่าแบบว่าไม่อยากให้กดดันอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้จะอายุเลขสามแล้วแต่ว่าแบบคืออายุเลขสามคือเรายังเหลือเวลาอีกตั้งเยอะเนาะอะไรเงี้ยมันก็แบบแค่เลขสามอะไรอย่างงี้รู้ว่าแบบว่าเออเลขสามคนอื่นอาจจะแบบมีอย่างงู้นมีอย่างงี้แต่ว่าอยากให้แบบมาโฟกัสกับตัวเองว่าแบบเออฉันแบบได้อย่างงู้นได้อย่างงี้มาด้วยความสามารถของตัวเองไม่อยากให้กดดันตัวเองนะคะ
ครับผม
เหมือนน้องพูดกับเราด้วยอ่ะ
โอ้ เหมือนฉันแบบวิญญาณเข้าร่างเลยอ่ะแบบโอเค
เออ นี่
ลูก
นี่พี่ก็มาหาหนูนะเนี่ยพี่ลงทุนจากอยุธยามาหาหนู
โอ้
ฮะ
เลย
โอเค
ขอบคุณนะคะ
เติมเต็มแบบว่าความสุขให้กันละกัน
พี่เพชร แล้วคืนนี้พี่เพชรนอนไหนอ่ะ
อ๋อนอนกับเพื่อนครับ
อ๋อ
อ่า โอเคโอเค
ค่ะขอบคุณนะคะพี่เพชร
ขอบคุณมากนะคะคุณเพชร
ขอบคุณนะค
อ่ะตามไปหลาน
ครับครับ
ะ
ต่อไปนะคะสวัสดี
ขอบคุณด้วยครับ
สวัสดีค่
ขอบคุณค่ะ
ค
ะ
บ๊ายบาย
รับ